สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีน vip นะคะเช้าบ่ายวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะก่อนเราคำนวณนะคะเจจะพาไปดูวันที่ สิบแปด ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ โอ้พี่น้องเอ้ยจะรอดหรือเปล่านะคะ จะได้ทั้งหมดเจ็ดคลิปบอพี่น้องเสียงใจเบิดแล้ว เด่นรอบเช้านะคะใจห้าและสี่เด่นรอบบ่ายใจให้ศูนย์และเก้านะคะวันที่สิบแปด เด่นรอบเช้าบนมาหกศูนย์แปดล่างแปดสองนะคะพี่น้องหลุดนะคะ เด่นรอบบ่ายจะให้ศูนย์และเก้า เก้ามาหลักร้อยบนบนมาเก้าสี่เจ็ดล่างสี่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหลุดเช่นเคยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ โอ้ใจเบาแล้วเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบแปดนะคะเรามาดูวันที่สิบเก้าต่อนะพี่น้องเนาะ เหมือนจะไม่รอดนะคะพี่น้องไอนะคะพี่น้องคะ เด่นรอบเช้าจะให้สามได้สองนะคะ สามค่ะ สามสี่ สามสาม สามหก สามหนึ่ง สามศูนย์ สามแปด สองค่ะพี่น้องสองสาม สองสี่ สองหนึ่ง สองหก สองศูนย์ สองแปดจ้า เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่และสามวันนี้สามเบิ้ลนะคะพี่น้อง จะเข้าเลขเบิ้ลหรือเปล่ามาลุ้นกันนะคะสี่ค่ะ สี่สาม สี่สอง สี่หก สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่เจ็ดจ้า สามค่ะพี่น้องสามสาม สามสอง สามหนึ่ง สามหก สามเก้า สามเจ็ดค่ะพี่น้องขา ประมาณนี้นะคะเรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะสามสองสี่สามนะคะ สำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบคู่ตัวเด่นนะคะ ให้รอท้ายคลิปใจจะจับคู่เด่นแยกใส่เด่นประจำวันให้เนาะพี่น้องเนาะรอบละสี่คู่นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะสามนะคะ สามสี่สามสาม สองค่ะสองสามสองสี่นะคะสี่ค่ะสี่สามสี่สอง สามก็สามสามแล้วก็สามสองเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่ง เบิ้ลประจำวันคือหกหกและหนึ่งหนึ่งนะคะ มาจับคู่เด่นแยกเด่นประจำวันพี่น้องค่ะสามนะคะ สามหกสามหนึ่ง นี่นะคะพี่น้องค่ะ รอบละสี่คู่นะคะสองค่ะสองหกสองหนึ่ง สี่นะคะสี่หกสี่หนึ่ง สามค่ะพี่น้องสามหกสามหนึ่ง ประมาณนี้นะคะชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะพี่น้องคะค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ